สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เซอร์คิโอเกโรกุน หัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุ ส่วนตัวแล้วอยากให้เบอร์สิบของตนตกเป็นของฟิลโฟเดน โดยมองว่าเควินเดบรอยคงไม่อยากเปลี่ยนเบอร์ที่ใส่อยู่ในตอนนี้อยู่แล้ว อเกโรกองหน้าคนดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าอยากให้ฟิลโฟเดนกองกลางดาวรุ่งได้รับสืบทอดเสื้อเบอร์สิบของตัวเอง มีการตัดสินใจไปแล้วว่าอาเกโรจะไม่ต่อสัญญาและบอกลาแมนซิตี้แบบไร้ค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ โดยเชื่อกันว่าเจ้าตัวจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา แต่มันก็มีบางคนที่ตั้งคำถามว่าใครจะได้สวมเสื้อเบอร์สิบต่อจากเขา หลังจากเบอร์ดังกล่าวถือเป็นเบอร์หลักของทีมฟุตบอลแทบทุกทีมทั่วโลก ผมคิดว่าเบอร์สิบควรจะถูกมอบให้กับฟิลโฟเดน บางคนบอกว่าเควินเดอบรอยควรได้รับเบอร์นี้ แต่ผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้เควินก็สวมเสื้อเบอร์เดียวกับที่เขาใส่อยู่ในตอนนี้เหมือนกัน ดังนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนมันหรอก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมคิดว่าฟิลโฟเดนควรจะได้หมายเลขสิบไปครอง เวสลีย์ สไนเดอร์ อดีตยอดกองกลางชาวดัตช์เชื่อ เชลซีจะเป็นฝ่ายชนะแมนซิตี้ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ หากวัดเฉพาะผลงานภายในลีกประจำซีซั่นนี้แมนซิตี้ทำได้ดีกว่าเชลซี เพราะพวกเขาเป็นถึงแชมป์ลีก ขณะที่เชลซีได้เพียงอันดับ สี่ อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาคุมเชลซีเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น พวกเขาก็พาทีมคว่ำเรือใบสีฟ้าได้ทั้งสองเกมที่เจอกันจากทุกรายการ สไนเดอร์กล่าวว่า พวกเขาต่างเป็นสองสโมสรที่ดีที่สุด ส่วนตัวและผมเชื่อว่าเชลซีจะได้แชมป์ พวกเขามีทีมที่แข็งแกร่ง มีโทมัสทูเคิลมาเป็นกุนซือ พวกเขามีโค้ชที่เก่งกาจ พวกเขาเคยเอาชนะแมนซิตี้มาแล้วด้วยซ้ำ สำหรับผมและพวกเขาเป็นตัวเต็งที่จะได้แชมป์ ผมได้ดูเกมของเชลซีหลายนัด พวกเขาลงเล่นด้วยความภาคภูมิใจอันเต็มเปี่ยม และยังเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากๆ ผมดีใจสุดๆที่ทั้งสองทีมนี้เป็นสองทีมชั้นนำของยุโรปในขณะนี้ เอเดอร์สันผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาประกาศเสียงดังฟังชัดว่า ตนจะเป็นผู้ยิงจุดโทษคนที่ห้าหากนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซีสุดสัปดาห์นี้ต้องตัดสินผู้ชนะกันจนถึงฎีกา ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนเป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยพูดออกสื่อไว้แบบทีเล่นทีจริงอยากลองให้เอเดอร์สันได้สังหารจุดโทษในการแข่งขันจริงดูบ้างเพราะตอนซ้อมเขาทำได้ดีกว่ากองหน้าทั่วๆไป และที่มาจากประเด็นร้อนนี้ก็เพราะทัพเรือใบสีฟ้ายิงจุดโทษพลาดบ่อยมากจนหน้าเขกกะโหลก โดยเฉพาะ สิบสอง ครั้งหลังสุดที่ได้ยิงจุดโทษ ราฮีมสเตอร์ลิง เควินเดอบรอย อินคายกุนโดกัน รวมไปถึงเซอร์คิโอเกโรยิงไม่เข้ากันไปคนละครั้งเลยทีเดียว ขณะที่เกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการใหญ่ๆแบบนี้ หลายครั้งต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษ ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เกมคู่แมนยูไนเต็ดกับบียาร์เรอัล ทำให้แอนเดอร์สันน่าจะถูกส่งชื่อเป็นหนึ่งในห้าคนแรกที่ได้ทำหน้าที่สำคัญนี้ หากยังหาผู้ชนะไม่ได้ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ผมได้รับข้อความจากผู้จัดการทีมแล้วว่าตัวเองมีชื่อเป็นคนสังหารจุดโทษในวันสุดท้าย ซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่ต้องซ้อมอะไรมากมาย มันอยู่ในร่างกายหมดแล้ว และหากเป๊ปยอมให้เลือกลำดับได้เอง ผมจะขอยิงเป็นลำดับที่ห้า พร้อมแบกความกดดันมหาศาลเอาไว้อย่างเต็มใจ ริยาดมาเรสปีกตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าการได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กำลังจะมาถึง ถือเป็นความฝันของเขา และกล่าวว่านัดนี้เป็นเกมที่สำคัญของทุกคนในสโมสรอีกด้วย แมนซิตี้จะลงสนามพบกับเชลซี ในเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะจัดขึ้นที่สนามเอสตาดิโอโดดาเกลาเมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกส มาเรสถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเป๊ปกัวเดโอลาในซีซั่นนี้หลังจากพาทีมคว้าแชมป์ลีกครับและแชมป์ลีกเมืองผู้ดีมาครองได้สำเร็จ และเป็นคนยิงได้ถึง สาม ประตูในรอบเซมิไฟแนลที่เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้ด้วยสกอร์รวม สี่หนึ่ง โดยเจ้าตัวได้กล่าวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศที่จะมาถึงในคืนวันเสาร์นี้ว่า มันเป็นเหมือนความฝันตั้งแต่ผมยังเด็ก โตเป็นหนุ่ม โตเป็นวัยรุ่น ผมเคยได้ดูรอบชิงชนะเลิศแบบนี้มาแล้ว และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นเกมที่พิเศษ ตอนนี้เราต้องเล่นเกมที่ดีและเอาชนะให้ได้ มันมีความหมายเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อคุณนึกถึงที่มา มันทำให้คุณคิดว่าว้าว มันเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมากๆ นี่เป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ลงเล่นในเกมรอบชิงชนะเลิศ แต่คุณก็ต้องเล่นเพื่อชัยชนะด้วย มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสโมสร นี่เป็นครั้งแรกของสโมสรแห่งนี้ นี่เป็นครั้งแรกของเราหลายคน แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราทุกคน มันจะเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างมากในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่นี่ และจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากกับสโมสรกับองค์กรนี้ พวกเราไม่เคยได้แชมป์นี้ มันคงจะยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าได้ชูถ้วยแชมป์ ดิยาร์ดมาเรสกล่าว เบอร์นาร์โด ซิลวา มิดฟิลด์ของแมนซิตี้กล่าวยกย่องเป๊ปกัวเดโอลาผู้จัดการทีมของพวกเขาว่ามีส่วนสำคัญที่พาทีมก้าวมาถึงรอบชิงชนะเลิศศึกแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในปีนี้ แมนซิตี้จะลงสนามพบกับเชลซีคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกในรอบชิงชนะเลิศที่จะเตะกันในวันเสาร์นี้ โดยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเชื่อว่า นายใหญ่วัย ห้าสิบเอ็ด ปีของพวกเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับผลงานของทีม และประสบการณ์ในการเคยคว้าแชมป์ร่วมกับบาร์เซโลนาจะช่วยให้พวกเขาสมหวังในที่สุด เป๊ปคือแผนที่นำทางของพวกเรา เขาเคยเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วหลายครั้ง ทั้งในฐานะของผู้เล่นและผู้จัดการทีม เขารู้ว่าต้องทำเช่นไร เราแค่ต้องฟังเขาและพยายามทำในสิ่งที่เขาคิดให้ดีที่สุดเพื่อทีม และเพื่อการเป็นแชมป์ถ้วยใบนี้ เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เราเหลืออีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นที่จะคว้าเป้าหมายสุดท้ายได้ เขาช่วยให้เราเข้าใจว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันตลอดทั้งเกม ทั้งตอนที่คุณเปิดเกมรุกและเกมรับ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่ง ความเข้มข้นของผู้เล่น ตอนที่มีบอลและไม่มีบอล มันเป็นอะไรที่โดดเด่นอย่างมาก ซึ่งช่วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายเช่นกัน ดานิเอล เวส แบ็คขวาบราซิเลียนผู้ยิ่งใหญ่ ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเซาเปาโลยอมรับตามตรงว่า สิ่งที่ทำให้ตนเสียใจมากที่สุดในช่วงปลายอาชีพก็คือ การปฏิเสธแมนซิตี้ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง ยอมรับตามตรงว่าสิ่งที่ทำให้ผมเสียใจมากที่สุดในช่วงปลายอาชีพก็คือ ผมไม่ได้เซ็นสัญญากับแมนซิตี้ในปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งที่ใฝ่ฝันมาตลอดว่าอยากกลับไปร่วมงานกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกสักครั้ง เป๊ปเป็นผู้ชายที่ทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งการเล่นฟุตบอล นิสัยใจคอ ไปจนถึงทัศนคติที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ผมรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมมาก หลังจากที่ได้รู้จักเขา นี่คือเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในชีวิต มันเหมือนมีอะไรมาเติมเต็มให้เราสมบูรณ์ขึ้นในฐานะคนคนหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน ผมถึงกล้าพูดว่าการได้มีโอกาสหวนกลับร่วมงานกันกับเขาในศึกฟุตบอลโลกที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่ง แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เซ็นสัญญาด้วย มันจึงเป็นเรื่องที่ผมเสียใจมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแปแชร์เองก็ยอดเยี่ยม พวกเขาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ มีประวัติศาสตร์สวยงามทั้งในประเทศและเวทียุโรป ชีวิตของผมในทีมนั้นถือว่ามหัศจรรย์ขั้นสุดพอตัวเลยทีเดียว รูเบดิอาร์เซนเตอร์แบ็กของแมนซิตี้โหมโรงก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบกับเชลซี ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ว่า แม้ต่อให้ร่างกายกรอบมากสุดๆ เพราะกลำศึกทุก สาม วันต่อสัปดาห์ แต่กับแมตช์ชิงเจ้ายุโรปสุดสัปดาห์นี้ ต่อให้ต้องแบกสังขารลงฟาดแข้ง ก็จะต้องคว้าแชมป์มาให้ได้ เนื่องจากมันยิ่งใหญ่สุดในระดับสโมสร หลังจากเปลี่ยนปีปฏิทิน ซิตี้มีคิวเตะทุกๆ สามสี่ วันมาตลอด ไม่เคยได้พักนานเกินกว่านั้น กระทั่งก่อนเตะแชมเปี้ยนส์ลีก ค่อยได้หายใจหายคอ เพราะความห่างจากนัดปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งชนะเอเวอร์ตัน ห้าศูนย์ นั้นนานกว่า หก วัน ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีก็เชื่อว่าเพียงพอแล้วในการฟื้นฟูร่างกายในการซ้อมแท็กติก เพื่อไล่ล่าเกียรติยศหนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ผมคิดว่าเราไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่ทุกคนก็มีความสุขตลอดเส้นทางกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราทุกคนต่างทราบความสำคัญของแชมเปี้ยนส์ลีก ดังนั้นเมื่อถึงวันแข่งจะกระฉับกระเฉงกันหมด เนื่องจากล้วนแล้วอยากได้แชมป์มาครอง ความปรารถนาส่วนตัวนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแข่งขัน